แม่แม่ ปื้มหิวข้าว
แม่ก็จัดเมนูข้าวผัดให้ค่ะ อันดับแรกเราก็ตั้งน้ำมันร้อนๆก่อน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว เราก็ใส่ลูกชิ้นค่ะ หรือว่าฮอทดอกเด้อค่ะ ลงไปเพิ่มสีสันความสวยความงาม ตั๋วเด็กน้อยกินไปซั้นล่ะค่ะ แล้วก็ใส่อันดับต่อไปเราก็ใส่ไข่ค่ะ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน บัดตานี้ไข่ก็บ่ต้องเอาสุกแรงเด้อ นั่น ผัดไปผัดมาโคเล่โคเล่อยู่นี่ล่ะค่ะ พอไข่สุกแล้วใส่เครื่องปรุง ซอส ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่ผงแซ่บผงนัวลงไป ใส่ซอสหอยนางรมเพิ่มรสชาติ แล้วก็ผัดต่ออีกค่ะ นั่น มันก็เริ่มเหลืองเริ่มเป็นตากินแล้ว ต่อไปก็ใส่ข้าวลงไปจ้ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ผัดต่อ ใส่หอม สีเขียว แล้วก็ใส่อันบักเขือเทศลงไป เพิ่มผักลงไปให้ลูกๆสิได้เพิ่มวิตามินผัก กินเลยจ้า สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ลูกผู้นี้กินหยังก็แซ่บ แม่ถามว่าแซ่บบ่ เพิ่นตอบว่าสุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บ เพิ่นว่ากินแต่คำใหญ่ๆพู้น จานนี้กินเบิดค่ะ